สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมตารางผ่อนดาวน์ของ Honda CR-V ในปี 2026 เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีมาให้เราเลือกทั้งหมดเนี่ยมากถึง 5 รุ่นย่อยนะครับ ส่วนราคาจะเท่าไหร่บ้างและตารางผ่อนดาวน์มีเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมราคาในทุกรุ่นย่อยกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกับรุ่น Honda CR-V ในรุ่น e:HEV ในรุ่น E นะครับ เป็นรุ่นย่อยใหม่นะเพื่อนๆ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,399,000 บาท รุ่นย่อยที่ 2 นะครับ ก็คือ e:HEV ES นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,549,000 บาทนะครับ จะลดลงจากเดิมนะครับประมาณ 40,000 บาท รุ่นที่ 3 นะครับ e:HEV HuNT นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,599,000 บาท ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นย่อยใหม่นะเพื่อนๆ รุ่นที่ 4 ครับจะเป็นรุ่น RS 2WD ราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาท เป็นรุ่นย่อยใหม่เช่นกันนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับเป็นรุ่นที่ 5 รุ่น e:HEV RS 4WD นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,729,000 บาทนะครับ เป็นราคาเดิมนะเพื่อนๆ สำหรับจุดเด่นของ CRV e:HEV ในรุ่นใหม่นี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ทุกรุ่นย่อยนะครับ จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ไฮบริดนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเบนซิน 4 สูบนะครับ เป็นระบบ Hutchinson Cycle นะครับ ขนาด 2.0 ลิตร จะมีทำงานร่วมกับนะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถึง 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ และเมื่อเครื่องยนต์เนี่ยทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะเพื่อนๆ จะให้พละกำลังสูงสุดถึง 207 แรงม้า มีแรงบิด 335 นะครับนิวตันเมตร จาก 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีเลยนะครับ ถือว่าเริ่มจาก0เนี่ยแรงมากๆ จะจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็มีขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกนะครับ เป็นแบบ Real Time AWD นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเพื่อนๆถือว่าดีมากๆนะครับ อยู่ที่ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นการ test รุ่น e:HEV นะครับ RS 2WD นะครับ ต่อไปเราก็จะมาชมความเปลี่ยนแปลงของ Honda CR-V e:HEV ในรุ่นใหม่นี้นะครับ เมื่อเทียบจากรุ่นเดิมกันนะเพื่อนๆ ก็สิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือจะมีการยกเลิกเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบออกไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มรุ่นนะครับ เป็นรุ่น e:HEV E เข้ามานะครับ แล้วก็รุ่น HuNT แล้วก็รุ่น RS แบบ 2WD นะครับ ที่สำคัญนะครับที่น่าเสียดายมากๆก็คือรุ่นนี้นะครับ ยกเลิกนะครับเบาะนั่ง นะครับ 3 แถว 7 ที่นั่งออกไปนะครับ มีการเพิ่มระบบเตือนมุมอับสายตาตัวใหม่นะครับเป็น BSM นะครับ เพิ่มนะครับระบบเตือนนะครับเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังนะครับ ยกเลิกระบบ Honda Lane Watch ไปนะครับ แต่ว่ามีการเพิ่ม Google นะครับเป็นแบบ Built-in ทุกระบบนะครับ เพิ่มโหมดการขับขี่แบบใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเบาะนั่งคู่หน้านะครับแบบระบายอากาศตั้งแต่รุ่น e:HEV ES ขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆ มีระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพงเนี่ยเป็นแบบ Bose 12 ตำแหน่ง ตั้งแต่รุ่น ES ขึ้นไปนะครับ มีระบบเชื่อมต่อ Honda Connect นะครับ พร้อมเทคโนโลยี Digital Key ทุกรุ่นย่อยเลยนะเพื่อนๆ ถือว่าดีมากๆนะครับตรงนี้ มีการเพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะหน้านะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 4 จุด แล้วก็หลัง 4 จุดนะครับ ให้มาเน้นๆนะครับในทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ให้ขนาดม่านวัดเนี่ยที่ใหญ่และเป็นจอสีนะครับ เป็น TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ให้ทุกรุ่นย่อยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีสีตัวถังภายนอกใหม่นะครับ จะเป็นสีเทามุกนะครับ Herbal Grey Pearl นะครับ ในรุ่น e:HEV RS แล้วก็ RS 4WD นะเพื่อนๆ ส่วนในรุ่น RS นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนกันชนด้านหน้าแล้วก็หลังนะครับสีดำแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็ชายกันกระแทกด้านข้างเนี่ยก็ออกแบบ สีดำสปอร์ตนะครับ มือจับประตูเนี่ยด้านนอกก็เป็นสีดำแบบสปอร์ต ชุดตกแต่งภายในนะครับ สีเงินแล้วก็อลูมิเนียมรมดำนะครับ เพิ่มโลโก้ RS นะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ เบาะนั่งคู่หน้า แล้วก็เปลี่ยนก้านพวงมาลัยนะครับ เป็นสีดำแบบสปอร์ต สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทิ้งตารางผ่อนดาวไว้ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกกันได้นะครับสำหรับเจ้าตารางผ่อนดาวของ Honda CR-V e:HEV ในปี 2025 ถึง 2026 นี้กันนะครับ โดยเรามีมาให้ทั้งหมดชมนะครับ ถึง 5 รุ่นย่อยเลยนะครับ ลองไปชมดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูไม่ทันนะครับ สามารถกดพอสหยุดได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ